ภาพเงาสะท้อน โลกแห่งความเป็นจริงที่พวกคุณกำลังมาสวมใส่ร่างกายเนื้อกันอยู่นี้ มันมีความสวยงามและน่าพิศวงอยู่มากมาย และมันก็ทำให้พวกคุณมีโอกาสได้แสดงความรู้สึกซาบซึ้งใจ ความรู้สึกประทับใจออกมาด้วย ซึ่งจากมุมมองของพวกเราแล้ว โลกแห่งความเป็นจริงทางกายภาพของพวกคุณอันนี้ มันก็คือพลังงานแสงสว่างที่กำลังสั่นสะเทือนอยู่ในรูปแบบต่างๆ เท่านั้นเอง เพียงแต่ว่าอุปกรณ์ทางกายภาพที่มนุษย์ใช้ในการมองเห็นและสังเกตการดูรูปแบบการสั่นสะเทือนของแสงสว่างเหล่านี้ ทำให้พวกเขามองเห็นว่ามันกลายเป็นของแข็งไปเท่านั้นเอง ซึ่งนี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่ามายาการล่ะ พวกคุณเห็นต้นไม้ที่อยู่นอกหน้าต่างนั่นไหม มันเป็นของแข็งใช่ไหม พวกคุณสามารถที่จะปีนป่ายขึ้นไปบนต้นไม้ต้นนี้ได้ด้วยใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นของแข็ง พวกคุณตระหนักรู้เป็นอย่างดีถึงใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมากองกันบนพื้นด้วยใช่ไหม ซึ่งพวกมันก็เป็นของแข็งด้วยเช่นกัน พวกมันก็มีรูปร่าง รูปทรง มีเนื้อสัมผัสและมีน้ำหนักด้วยใช่ไหม และถ้าพวกคุณตัดต้นไม้ต้นนี้ลงมา ท่อนไม้ที่พวกคุณจะได้ ก็สามารถที่จะนำไปเผาเพื่อให้เกิดเป็นความร้อนขึ้นมาได้ด้วยใช่ไหม เพราะว่ามันก็เป็นของแข็งชนิดหนึ่ง ที่มีความหนาแน่นทึบตัน และเป็นพลังงานที่กำลังสั่นสะเทือนอยู่อย่างช้าๆด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่ารูปแบบการสั่นสะเทือนหรือแม่พิมพ์ หรือแม่แบบของต้นไม้ต้นนี้ มันถูกเก็บเอาไว้อยู่ในมิติที่ 6 ทั้งหมด พวกคุณยังจำกันได้ไหมว่า ตอนที่พวกคุณเป็นเด็กนั้น พวกคุณเคยเล่นเงามือกัน โดยอาศัยแสงสว่าง แล้วทำไมมันเกิดเป็นรูปร่างต่างๆขึ้นมาบนกำแพง มันคือหลักการเดียวกันนี้เลย มันคือหลักการเดียวกันกับที่พวกคุณใช้มือสร้างให้เกิดเงาสะท้อนรูปสุนัข หรือรูปนกขึ้นมาบนกำแพง โดยอาศัยแสงสว่างที่ส่องอยู่ด้านหลังมือของพวกคุณอันนี้เลย โลกแห่งความเป็นจริงทางกายภาพทั้งหลายที่พวกคุณรู้สึกว่ามันเป็นของแข็ง และดูเหมือนว่ามันเป็นจริงเป็นจังเหลือเกินในมิติที่ 3 และ 4 นี้นั้น พวกมันล้วนถูกสร้างขึ้นมาจากเงาสะท้อนของเจตจำนงอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในมิติที่ 6 ด้วยกันทั้งสิ้น เพราะว่าจงอย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ ล้วนคือความสั่นสะเทือนด้วยกันหมดทั้งสิ้น มันก็เหมือนกับคลื่นแสงและคลื่นเสียงนั่นแหละ ที่จะมีทั้งระดับคลื่นความสั่นสะเทือนที่เร็วและช้ามากเกินไปอยู่ จนเกินกว่าที่หูและตาของพวกคุณจะสามารถได้ยินได้และมองเห็นได้ และเพราะว่าวิญญาณที่ลงมาสวมใส่ร่างกายเนื้อของมนุษย์อยู่นี้ จะถูกความเชื่อของพวกเขาเองที่ว่าพวกเขามีข้อจำกัดกักขังเอาไว้อยู่ และเพราะว่าร่างกายเนื้อของมนุษย์ถูกออกแบบมาให้จัดการกับหรือ ปฏิบัติการอยู่ในหรือดำเนินกลยุทธ์อยู่ในลายเซ็นทางพลังงานของมิติที่ 3 และ 4 แห่งนี้โดยเฉพาะเท่านั้น ดังนั้นวิญญาณหรือจิตใจอันศักดิ์สิทธิ์หรือตัวตนหลากมิติของพวกคุณเอง จึงได้แต่เฝ้าตั้งตารอคอยกันมานานแล้ว เพื่อที่จะให้พวกคุณตระหนักรู้ถึงพวกเขาอยู่ และเพื่อที่จะได้มาดำรงอยู่ในจิตสำนึกความตระหนักรู้ที่วิวัฒน์แล้วของพวกคุณ ซึ่งเป็นผู้ที่กำลังทอดสมออยู่ในมิติทางกายภาพแห่งนี้อยู่ แต่ว่ามนุษย์โลกหลากมิติแต่ละคนต่างก็มีศักยภาพที่จะสามารถมองเห็นและรับรู้ถึงภาพเงาสะท้อนที่ปรากฏอยู่บนกำแพงได้เหมือนเหมือนกันทุกคน และรวมถึงยังมีศักยภาพที่จะสามารถมองเห็นและรับรู้ถึงมือที่เป็นต้นตอของภาพเงาสะท้อนเหล่านี้นั้นได้ด้วย และยังมีศักยภาพที่จะตระหนักรู้ถึงแสงสว่างที่สาดส่องลงมาบนมือที่กำลังทำให้เกิดภาพเงาสะท้อนเหล่านั้นได้อีกด้วย ซึ่งความตระหนักรู้ที่สูงขึ้นของพวกคุณดังกล่าวนี้ จะไปทำให้พวกคุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแสงสว่าง หรือเปลี่ยนแปลงภาพเงาสะท้อนที่มือข้างนั้นกำลังสร้างขึ้นมาอยู่นั้นได้อย่างใดอย่างหนึ่ง และมันจะมีสักวันหนึ่งที่พวกคุณจะสามารถมองเห็นต้นไม้ แล้วมองเห็นคลื่นความสั่นสะเทือนของพลังงานที่แผ่ออกมาจากต้นไม้ต้นนั้นได้ และก็จะสามารถสัมผัสรู้ได้ด้วยว่าต้นไม้ต้นนั้นมันมาสัมผัสกับ หรือมาถักทอพลังงานเข้ากับแมทริกซ์ของพวกคุณได้อย่างไร ซึ่งความตระหนักรู้ลักษณะนี้ของพวกคุณจะค่อยๆขยับขยายออกไปมากขึ้นเรื่อยๆ จนสามารถรับรู้ถึงพลังงานของดวงดาวบนท้องฟ้าโน่นเลยทีเดียว พี่ฝนขอแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้นะคะ พี่ฝนเชื่อว่าหลายๆคนคงได้มีการเล่นเกมที่เราเอามือทำเป็นรูปร่างต่างๆ แล้วก็ออกมาเป็นภาพสัตว์ต่างๆ บนกำแพงที่เกิดเงาเป็นรูปต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือหนึ่งตัวอย่างที่เป็นความเป็นไปได้ที่เกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์นะคะ และจะดีกว่าไหมถ้าความเชื่อของเราทำให้เราเกิดเรื่องดีๆขึ้นมาในชีวิต ขอให้ทุกคนได้ประโยชน์จากการฟังคลิปเสียงของพี่ฝนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ